พบกับ M110 SASS ปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่กลายเป็นกระดูกสันหลังของสไนเปอร์กองทัพสหรัฐ เกิดมาเพื่อความแม่นยำและการยิงตอบโต้แบบรวดเร็ว M110 SASS ชื่อเต็มว่า M110 Semi Automatic Rifle System ออกแบบโดยบริษัท Knight's Armament Company หรือชื่อย่อว่า KAC เหตุผลที่สร้างเพื่อมาแทนที่ปืนในตำนานอย่าง M24 ที่เป็นระบบลูกเลื่อน ให้กลายเป็นปืนสไนเปอร์ที่ยิงซ้ำได้เร็วขึ้น พร้อมตอบโต้ในสงครามยุคใหม่ เช่นในเมืองและพื้นที่ที่ไม่เปิดโล่ง จุดเด่นของ M110 คือ ระบบกึ่งอัตโนมัติทำให้ยิงซ้ำได้เร็วขึ้น และลดเวลาเล็งเป้าหมายใหม่ ความแม่นยำระดับสไนเปอร์แม้จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ มีซัพเพรสเซอร์ของ KAC เพื่อลดเสียงและลดแฟลชเพื่อการพรางตัว ติดกล้องได้หลากหลาย ปรับแต่งง่าย ระบบรางรอบทิศทาง น้ำหนักเบากว่า SR-25 รุ่นก่อน ทำให้เหมาะกับภารกิจระยะไกลและใกล้ ใช้กระสุนมาตรฐาน 7.62×51 มม. นาโต ยิงได้ไกลถึง 800-1,000 เมตร M110 ถูกใช้งานในสนามรบอิรักและอัฟกานิสถานอย่างกว้างขวาง เป็นสไนเปอร์ที่สหรัฐชื่นชม เพราะยิงได้เร็วกว่า M24 แต่ยังคงมีความแม่นยำระดับมืออาชีพ ใช้ได้ทั้งในเมือง บนยอดตึก และภูเขาสูง นี่แหละ M110 ยิงได้แม่นกว่าเหมือนสไนเปอร์ ตอบโต้ได้ไวกว่าเหมือนไรเฟิลจู่โจม เป็นปืนที่ทำให้สไนเปอร์ยุคใหม่คล่องตัวขึ้นอย่างแท้จริง